เดี๋ยวมาดูกันนะครับกองซิ่งนะครับกองซิ่งทั้งหลายให้ตรวจสอบกันด้วยนะครับพยายามเป่าทำความสะอาดนะครับให้บ่อยๆนะครับ ดูนะครับฝุ่น เห็นไหมครับ ทั้งนั้นเลย ฝุ่นทรายทั้งนั้นเลย ไม่ใช่เรื่องดีนะครับเนี่ย ถามว่ามีผลกับอะไรบ้างครับเทอร์โบนะครับ ให้ระวังนะครับเห็นไหมไหลเลย กองฝุ่น นะ รถบ้านรถเดิมๆใช้งาน ถามว่าใช้ได้ไหมใช้ได้ฮะก็ดีนั่นแหละแต่ก็ถ้าจะให้ดีที่สุดก็ กองเดิมโรงงานฮะกองได้ละเอียดกว่านะครับอันนี้บอกจาก การใช้งานโดยตรงเลยจากที่เห็นมานะครับ สู้กองเดิมโรงงานไม่ได้หรอกแต่คือกองพวกนี้ก็ใส่ปุ๊บอากาศคล่องตัวนะครับดูดได้ดีขึ้นมันก็ทำให้รถวิ่งได้ดีขึ้นจริงแหละแต่ต้องดูแลบำรุงรักษานะครับพวกนี้ให้ดีๆด้วยนะครับโอเคนะครับ